โอ้ เปิดบังฝุ่นวิ่งกันเลยครับ เอาเปิดตัวกับรถหล่อครับ โอ้ สวยจัดประหลัดบอก ชอโด่งจัดเต็ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินโดนครับผม ฮะ ชอโด่ง โอ้ นี่ แอะ ไปทำกระบะจากไหนมา ฮะ โคราชนี่นะ โอ้ หมดเท่าไหร่กระบะ 60,000 ฮะ อ๋อ ทำแค่แผงใหม่ อ๋อ แต่โครงเดิม อ๋อ โครงเดิม ไม่แพง โอ้ ไม่แพงหรอก นี่พวกราวฟงราวไฟก็สมชายครับ สมชายเทอร์โบครับ เปลี่ยนแปลงแค่กระบะใหม่ครับคันนี้ กระบะมิเนียมครับ สวยจัดครับ แล้วแต่โซนครับ กระบะต่ำกระบะสูงครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ครับ พื้นที่นี้เขาเล่นกระบะสูงได้ครับ ไม่ต้องมองเห็นดินครับ บางพื้นที่ไม่ได้ครับ ต้องเห็นดินก่อน <laughs> ยังมีทีเด็ดให้ชมอีก ยังมาไม่หมดนะครับ วิ่งดินได้เงินเยอะก็น่าแต่งอยู่รถนะครับ วิ่งวันละ 3,000 เนาะ ถือว่าราคาดีครับ โซนด่านเกวียน ไป โหดครับคันนี้ วอหน่อยวอหน่อย มีเปล่า โอ้ยขอวอได้แตรไหม นี่ครับ บางฝุ่นท้องช้างมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันอุ้มดินครับ นี่ครับเปิดบังฝุ่นวิ่งอย่างนี้เลยครับ เหลือๆครับ หอนดีมากครับ
อันหัวลายน่ะ
นี่ครับเท่าแกอันนี้ทีมงานอะไรนะเท่าแก
ฮะ
เนี่ย
ทีมงาน
ฮะ
ก็โดมนั่นแหละ
ชอโดงเหรอเอาชอโดงเลยเหรอเอามาแล้วครับ ขับเองเลยเท่าแก ลงมาโดบก่อนครับ ลงมาโดบก่อน เมื่อคืนจัดหนักโอ้อะไรนี่ มันคืออะไร เอาละครับจัดหนักให้พี่หลงหน่อย โอ้ ระแนงนี่ดู ระแนง3ไม้ เสา1 เมตรนั่นนี่ โอ้รถใหม่ตัว FK 457H งานเหมาก็จบไปแล้วครับต่อไปเหลือแค่งานเที่ยว โอ้ราคาดีมากครับ1เที่ยวครับ หักแล้ว รถดำเหลือ350 บาทครับถามเท่าแก่มาแล้ว วิ่งใกล้ๆก็250ขยับไปอีกหน่อยหนึ่งก็300ถึง350สุดยอดเลยครับ โซนด่านเกวียนนี่ราคาดีจริงๆ คันนี้เท่าแก่บอก 3,000 ได้ น้ำมัน 3,000 ได้ประมาณ100เที่ยวครับ ค่าตักเที่ยวละ150 บาท วันหนึ่งก็ 15,000 เอ้ย ลบน้ำมันไป 3,000 เหลือ 12,000 โอ้วันละ 12,000 ดินนี่ไม่ต้องซื้อเลยครับ ฟรี ที่ขุดเยอะครับโซนนี้ แต่วิ่งไกลนะ ที่ขุดเยอะก็จริงแต่วิ่งไกลครับ ไป นี่งานเที่ยวนะครับเต็มกล่อง โอ้จัดว่าแรงครับคันนี้ มาแล้วครับเจ้าหัวปลาดุก 6M61 ครับ ช่างโมด มีสติ๊กเกอร์ช่างโมดด้วย โอ้คันนี้เขาเตรียมจะใส่สปอตไลท์แล้ว มีราวไฟเรียบร้อย ทำงานตลอดทั้งปีครับทีมงานนี้ หน้าแล้งหน้าฝน งานมีตลอดครับโซนด่านเกวียน ขาเดียวไม่ใช่จะ10 โลวะนี่ <laughs> รอตั้งนานกว่ารถจะมาครับ นี่อันนี้ก็น่า จะต้องลอกเลยนี่เพราะว่าฝั่งนี้ต่ำไปแล้วครับ ฝั่งนี้น่าจะต้องเอาออกแล้วดิ ไป คันนี้ทำปั๊มมาแน่นอน ครับ ข้าวเช้ากินแล้วเหลือข้าวเที่ยง คอรวมช่าง เดี๋ยวดู สายควันด้วยคันนี้ นั่น ควันออกเล็กน้อยครับ โซนนี้อีแตนเยอะครับ มีแต่คอกสูงๆแบบนี้แหละขนมัน มองแต่ไกลนึกว่า10 ล้อครับคันนี้โอ้โหมันใหญ่โพดครับ ไล่ไล่ยาวยาว <laughs> แอร์กี่แล้วเนี่ย ใส่แอร์พังแล้วแหละ ใหญ่มากครับคันนี้ หัวกว้างไงหัวกว้าง หัวตัวนี้ก็เท่า 3M ใช่ไหม หรือว่า 3H นี่แหละ อู้กว่าจะได้แต่ละเที่ยวพี่น้องเอ้ย แต่เที่ยวละ300ก็โอ้วิ่ง10เที่ยวก็อยู่ได้ครับไม่ถึง10ก็อยู่ได้ มา รถแบบนี้ต้องเทที่กว้างๆอย่างเดียวอ่ะ โอ้ เสียงโหดครับ ที่แคบนี้หมดสิทธิ์ครับ175จะไหวไหม งานเที่ยวเต็มกล่องครับ สบายสบายครับ
คนพักแทนไปเลยน่ะ
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าหน้ายาวครับ หรือว่าเจ้าหัวยาว slow motion ทีมงานก็ น่าจะกินข้าวกล่องครับ แล้วมันก็จอดกินกันเอง ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ ลูกค้าถือว่า ได้กำไรล้วนๆครับดินเยอะครับ เอา bye bye ครับคลิปนี้ อ๋อแมคโครลงมาแล้วโอ้เติมน้ำมันหรือเปล่า เติมน้ำมันครับ นี่ครับเวลาเป็นเงินเป็นทองแทบจะไม่ได้พักได้ผ่อน ข้าวก็ต้องกินในรถนะครับ <laughs> อ่ะ ก็น่าจะเป็นระบบยกเติมนะ นี่ดู ช่วยกันทำมาหากินครับนี่ อ๋อมันตัวดูดหรือเปล่าตัวนี้ อ๋อตัวนี้มีปั๊มดูดป่ะอ๋อดีเลย รุ่นนี้มีปั๊มดูดแจ๋วเลยครับ
เอากุญแจมาเปิด
เติมเต็มถังเลย
กุญแจอยู่กับพ่อไหม ฮะ ลืม กุญแจ
<laughs> เออ นี่ ดีเลยครับ สบายไม่ต้องยกแกลลอน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ bye bye ครับ เดินทางไปหาเจ้าขุนทองที่อำเภอคง สวัสดีครับคลิปนี้